OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังอังเดร Onana นะครับผมเมื่อคืนเซฟดีอยู่นะ เอาจริงนะเมื่อคืนเซฟดีอยู่นะ ถ้าไม่โดนหน้าก็ก็หลายลูกอยู่ นะฮะเซฟดีอยู่นะครับผมมาเวอร์ชันไหนโหดสุดนะครับผม Onana ส่วนใหญ่มันก็อยู่ เก้าสิบสี่ นะ แต่ตัวล่าสุด เก้าสิบห้า เลยนะ เก้าสิบห้า โอ้โห จับบอลเนี่ยตัวนี้ดีกว่าแต่อย่างอื่นตัวล่าสุดกินหมดเลยว่ะนะทั้ง goalkeeping ทั้งปัดบอลยืนตำแหน่งปฏิกิริยากินหมด กระโดดก็ดีกว่าโอเคจบแล้ว เก้าสิบห้า ดีกว่า เก้าสิบห้า ดีกว่า ฟีเจอร์เขียวเหรอ ฟีเจอร์เขียว ฟีเจอร์เขียวโอ้โห อืมเสียกระโดดตัวล่าสุดได้กระโดดดีมาก นะครับผมน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดละมั้งตัวล่าสุดเนี่ย ดูจากทรงแล้ว เพราะ overall มันก็มันก็เยอะสุดนะ เก้าสิบห้า เออโอเค ดีกว่าตัวนี้ นะน่าจะดีสุดน่าจะดีสุด Onana แรกๆมาก็แน่นอนแหละ โอ้โหโดนด่ากระจายตรงเป็นตุง Onana นะฮะแต่พอหลังๆมันก็เริ่มมันก็เริ่มมันก็เริ่มเซฟดีอยู่นะ นะมันก็เริ่มเซฟดีอยู่นะ โอ้โหกินขาด นะครับผมกินขาดจับบอลอาจจะไม่ได้ดีแต่ปัดบอลพวกยืนตำแหน่งเนี้ยดีมาก นะกระโดดก็ดีกว่าเดิมนะโดดดีกว่าเดิมเยอะ อืม เจ๋ว นะน่าจะดีกว่าทุกเวอร์ชันแล้ว ดูจากทรงตอนนี้ น่าจะดีกว่าทุกเวอร์ชันแล้ว นะเนี่ยแต่ปัดบอลเนี่ย มันมันดูลดลงไปนะ ปัดบอลเนี่ยสู้ตัวอื่นไม่ได้เลยลบสองลบสี่นะแต่มันจะได้กระโดดที่ดีกว่าเดิม โดดดี goalkeeping ปัดบอลปฏิกิริยายืนตำแหน่งที่ดีกว่าทุกเวอร์ชันเลยนะ Onana ตัวล่าสุด นะครับผมโอเค โอเคก็เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับผมเวอร์ชันล่าสุดนะเป็นตัวที่ดีที่สุดแต่ก็มันก็อยู่ในแพ็คของอ่า Big Time อ่ะนะมันก็อาจจะลากเอ่ออาจจะล่ายากหน่อย นะก็ต้องเป็นคนที่แบบสายเติมอ่ะนะต้องเป็นสายเติมที่แบบเติมล่าจริงๆอ่ะถึงจะได้นะถ้าสายฟรีเปิดอ่ะโอ้โหยาก ยากมากนะพันทองไม่รู้จะได้ป่ะนะ นะฮะไอตัวพวกนี้มันเป็นตัวที่อยู่ในแพ็ค อ่า Epic นะครับผม Showtime Big Time ประมาณนั้นนะพวกนี้แต่มันก็เป็นตัวที่ดีที่สุดนะนะแฟนแมนยูน่าจะไม่พลาดว่ะเพราะว่าในแพ็คมันก็มันก็แมนยูหมดเลย แมนยูหมดอะนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเทียบค่าพลังอังเดร Onana นะครับผมก็ตัวล่าสุดเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับผมเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวล่าสุดนะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.